ยังไม่ฝันนะครับคุณละยังไม่ฝันแต่นางฟ้า
ก็บอกแล้ว
ไปให้เห็นเลยไปให้เห็นกลางวันแสกๆเมื่อช่วงเที่ยงเนี่ยขณะนี้เวลา
อืม
สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีครับ
อืม
สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาที เลขที่คุณละเห็นในจอมปลวก หลักกิโลนำโชคครับคุณละเห็นเลขนี้ครับคุณผู้ชม อ้าวทายกันมาเยอะนะเฉลย สองพัน คน ขอพลวัตปัจจัยขอบุญกุศลที่เราได้ทำให้กับนางฟ้าเทวดาแสนสวยในครั้งนี้ครับ ขอให้เลขนี้ ที่คุณละเห็น เพราะคุณละเป็นคนที่สื่อได้มากที่สุด สัมผัส นางฟ้าแสงมณี นางฟ้าอะไรอีกท่านหนึ่งนะผมจำไม่ได้จำชื่อนางฟ้าได้ไหม เดี๋ยวนะฮะนางฟ้าแป๊บหนึ่งนะฮะ
อืมที่ศาล
นางฟ้าพรสวรรค์กับนางฟ้าแสงมณีนะ
เออศาลแสงมณี
อ้าวจะเฉลยจะเฉลย คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ ตั้งจิตตั้งใจให้ดีๆ แล้ว ทุกอย่างคือแนวทางนะครับตั้งจิตตั้งใจให้ดีๆทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อคุณระทั้งหมดและไม่จำเป็นต้องเชื่อสุรินทร์ทีวีทั้งหมดนะครับ เห็นเลขอะไรพิมพ์ครับคุณละเห็นที่หลักกิโลกลางวันแสกๆครับเห็นอยู่บนจอมปลวกเห็นตัวเลขอยู่บนหลักกิโลจอมปลวกเห็นเลขนี้ครับคุณผู้ชมครับเจ็ดหกครับ เห็นเลขนี้ครับเจ็ดหกครับ ก็อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยฮะนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบอกไว้ก่อนนะครับหกกับเก้าตัวเดียวกัน